เอาจริงๆวันนี้นะครับลุงแมวง่วงนอนมากเลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเล่น Oculus Quest 2 แล้วก็จะไปนอนแล้ว แต่ว่าในขณะที่เล่นมือถือไปเรื่อยเปื่อยอยู่นั้นนะครับลุงแมวก็เห็นมีโปรโมชั่นมาอีกแล้ว โอ้โห เมื่อมีทั้งตัวโปรโมชั่นแผ่นเกมแล้วก็เครื่องเล่นเกมนะครับนักป้ายยาในตำนานอย่างเราจะอยู่เฉยได้อย่างไร ก็เลยรีบทำวิดีโอมาแบ่งปันกันนะครับเผื่อมีท่านผู้ชมท่านไหนยังรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะยังไม่เสียเงินในช่วง 12 12 ที่ผ่านมา แต่ก็อาจจะรู้สึกนะครับว่าเอ๊ะคิดผิดหรือเปล่านะช่วงปลายปีวันหยุดยาวซึ่งน่าจะไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะไม่มีของเล่น ลุงแมวก็เลยจะมาป่าวประกาศนะครับโปรโมชั่นที่ลุงแมวว่าลดเยอะใช้ได้เลยนะครับผมของ Nadz หากคุณกำลังตามหาโต๊ะเกมมิ่งเพื่อทำงานและเล่นเกมที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะมีรูลอดสายไฟสายลำโพงสาย HDMI หลายจุดทำให้โต๊ะไม่รกดูสะอาดตา มาพร้อมกับแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มากๆใช้งานเมาส์ได้อย่างสะดวกสบาย สามารถปรับความสูงได้เพื่อเข้ากับสไตล์การเล่นเกมและทำงานของคุณลุงแมวขอแนะนำโต๊ะเกมมิ่ง Neolution eSport รุ่น Atlantis โต๊ะเกมมิ่งขนาดใหญ่วางจอคอมได้ 2-3 จอมาพร้อมแผ่นรองเมาส์แบบสะใจคุมไปเลยทั้งโต๊ะมีรูลอดสายไฟถึง 3 จุดพร้อมที่วางแก้วน้ำและที่แขวนหูฟังมาพร้อมกับการปรับระดับด้วยมือถึง 3 ระดับและอีกรุ่น Neolution eSport eGaming Plus โต๊ะเล่นเกมและทำงานอเนกประสงค์ปรับความสูงได้ตั้งแต่ 74 ถึง 119 เซนติเมตรด้วยการกดแค่เพียงปุ่มเดียวด้วยระบบการปรับแบบมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถปรับเป็นโต๊ะยืนโต๊ะทำงานโต๊ะทานข้าวโต๊ะเขียนหนังสือและเล่นเกม มาพร้อมกับรูลอดสายไฟถึง 3 จุดและแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มากๆอีกทั้งยังมีที่วางแก้วน้ำและที่แขวนหูฟัง Neolution eSport Imagination is yours สนใจรายละเอียดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับผม ก็คือจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผมก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 22 นะหรือว่าเช้าตรู่สุดๆนะครับเริ่มต้นของวันที่ 23 แล้วก็ดำเนินไปจนถึงวันคริสต์มาสนะครับวันที่ 25 เขาบอกว่าลดสุดๆเลยนะครับถึง 90% เลยนะเดี๋ยวลุงแมวจะคัดเอาตัวที่เด่นๆเวลาลุงแมวดูแล้วลุงแมวรู้สึกว่าว้าวเนี่ยมาแบ่งปันกัน แล้วก็ลุงแมวทำลิงก์ไปที่ร้าน Nadz แล้วก็ร้านขายเกมอื่นๆนะครับที่คอมเมนต์แรกนะใต้วิดีโอนะครับผมใครสนใจก็ไปคลิกกันได้ ท่านผู้ชมไม่เสียเลยนะครับได้ส่วนลดเหมือนเดิมนะแต่ลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับก็มาเป็นกำลังใจนะในการทำช่องต่อๆไปครับผม แต่ว่ามี2ประเด็นที่อยากจะให้เช็คก่อนซื้อนะครับผมเรื่องแรกนะก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมสั่งนะครับก็แน่นอนว่าคือวันที่23เป็นต้นไปแล้วนะไปจนถึงวันที่25นะครับหลายท่านเนี่ยมีความคาดหวังนะว่าของเนี่ยจะส่งมาถึงมือนะครับในช่วงเวลาปีใหม่ ลุงแมวอยากให้เช็คกับทางร้านค้าให้ดีๆนะครับว่าเขาสามารถส่งถึงมือเราได้ก่อนวันหยุดยาวจริงหรือเปล่านะถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีความเศร้าเล็กน้อยเสนอนะครับว่าก่อนจะซื้อเนี่ยก็ไปแชทก่อนนะถามเขาก่อนนะครับว่าของเนี่ยส่งได้ภายในวันที่เท่าไหร่ประมาณไหนเพื่อความสบายใจนะไม่งั้นเดี๋ยวกดสั่งไปแล้วก็ได้ของมาหลังปีใหม่นี่ก็โอ้น่าจะเสียใจถ้าเกิดวางแผนไว้ว่าจะเล่นในช่วงปีใหม่อะนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าใครจะซื้อแผ่นเกมนะ ดูตัวโซนให้ดีด้วยนะครับ ว่ามันรองรับโซนเครื่องของเราหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม อย่างเช่น ลุงแมวเคยมีท่านผู้ชมนะครับ ทักมาบอกนะว่าเกม Cyberpunk เนี่ยต้องดูดีๆนะ หลายๆคนคิดว่าซื้อที่มีภาษาไทยด้วยนะครับ ปรากฏว่าได้โซนหนึ่งที่ไม่มีภาษาไทยมาแบบนี้เช็คให้ดีนะครับ รายละเอียดต่างๆนะ ภาษาต่างๆด้วยนะครับ จะได้ซื้อมาแล้วก็ไม่ผิดหวัง แล้วก็ราคาที่เขา list เหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเล่นเกมลุงแมวคิดว่านี่ไม่ได้เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะ คือจากสายตาเนี่ยลุงแมวเคยเห็นราคาถูกกว่านี้นะครับ เท่าที่ตามดูมานะ แต่ว่าราคาที่เสนอมาตอนนี้สำหรับหลายๆชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการบวกตัวโปรโมชั่นเขานะ แล้วก็บวกเพิ่มพวกคูปองต่างๆนะครับ ส่วนลดต่างๆเนี่ยก็จะได้ลดลงไปอีก แล้วก็ใครใช้บัตรเครดิตนะครับ อย่าลืมเอาแต้มบัตรเครดิตมาบวกบางทีมันบวกได้นะครับ ดั้มราคาลงไปเยอะเลยนะ แล้วก็ของบางชิ้นนะครับ ราคามันเวอร์วังอลังการมากลุงแมวคิดว่าจะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับผม คงไม่ใช่มีเยอะมากทั้งหมดทุกชิ้นนะ เพราะนั้นก็ทำใจไว้ด้วยนะ เวลาคลิกเข้าไปแล้วก็เจอว่าสินค้าหมดแล้วหรืออะไรเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครเล็งนะ อะไรยังไงไว้นะครับ แล้วรู้สึกว่าราคามันดีมากๆ ลุงแมวให้เริ่มซื้อเที่ยงคืนนี้เลยนะครับผมก็เหลืออีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็อดนอนนิดนึงนะ เพื่อของถูกนะครับ โอเค เกริ่นกันมาเยอะแล้วนะครับผมเราไปดูกันดีกว่านะครับ เครื่องแรกเลยนะก็คือ Nintendo Switch Lite นะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับผมราคาโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่ 4,990 บาท ซึ่งราคาถูกที่สุดที่ลุงแมวเคยเห็นเนี่ยคือ 4,000 บาทนะ ก่อนหน้านี้ที่เคยเจอนะครับ แต่ว่าราคาตัวเนี้ย 4,990 บาทก็โอเคนะครับผมเป็นราคาที่รับได้เลยแหละ ราคาดีทีเดียวนะครับผมแล้วก็ลุงแมวคิดว่า Nintendo Switch Lite ถ้าใครยังไม่เคยเล่น Nintendo Switch มาก่อนนะ แล้วก็ลังเลว่าซื้อดีไหมนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่น้ำหนักเบา หน้าจอขนาดโอเคนะครับ ถ้าเล่นเกม Exclusive นะอย่างโปเกมอน Mario ที่มันมีตัวหนังสือไม่เยอะมากนะครับ เครื่องประมาณนี้โอเคเลยนะ แล้วก็ยังเป็นเครื่องที่ลุงแมวใช้เป็นประจำนะครับ ก่อนนอนในการเล่นเกมด้วย สายพกพาเน้นสะดวกนะครับผม แล้วก็เอาไปเล่นบนที่นอนได้ด้วยเนี่ย ลุงแมวเชียร์ขาดใจเลยครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ลดเหมือนกันนะ แต่ลุงแมวรู้สึกว่าราคาไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับผมก็คือตัว Nintendo Switch OLED นะเหลือ 14,490 ก็ราคานี้เราคุ้นเคยกันอยู่นะ แต่ก็แน่นอนนะครับ ดีกว่าราคาในช่วงปกตินะที่อยู่ที่ 16,990 แต่ว่าแน่นอนก่อนนี้เราก็เห็นว่ามันลดมาเยอะแล้วนะ อันนี้ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะครับ ก็แน่นอนว่า Nintendo Switch OLED นะครับเป็นประสบการณ์ที่แจ่มมากนะครับในแง่ของหน้าจอนะ เป็นประสบการณ์พรีเมียมที่สุดบน Nintendo Switch นะตอนนี้นะครับผม สำหรับลุงแมวเองที่ตอนนี้ก็เล่นมาคุ้นเคยมาสักระยะแล้วนะ ก็ทุกครั้งที่เปิดนะครับ ก็ยังรู้สึกประทับใจกับคุณภาพของหน้าจอ OLED นะ แต่ว่าใครคิดจะซื้อไปมันจะมีประเด็นนิดนึงเรื่อง Green Tint นะครับ หน้าจอของบางท่านเนี่ยมันจะออกสีเขียวๆ ถ้าเกิดเราหลีไปเยอะๆนะ อันนี้ก็เช็คนิดนึงนะครับว่ายังไง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประเด็นขนาดนั้นสำหรับหลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดเราเร่งสีขึ้นมา เร่ง brightness ขึ้นมาไม่ใช่สีโทษที เร่งตัวความสว่างขึ้นมาเนี่ยไออาการนี้ก็จะหายไป แต่ก็สำหรับอีกหลายๆคนก็เป็นประเด็นมากนะครับ อันนี้ก็ลองคิดดูดีๆนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ลุงแมวเจอเรื่องน้ำหนักนะครับ ก็ไม่สามารถเล่นบนที่นอนแบบถือมือเดียวหรือว่า2มือแบบประคองสบายๆได้นะ น้ำหนักเยอะทีเดียว แต่ยังไงก็ตามนะ ลุงแมวก็ยังเชียร์นะครับ ก็ยังรู้สึกว่า OLED เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เจ๋งมากๆเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครคิดจะซื้อเป็นเครื่องแรกนะ อันนี้อาจจะต้องคิดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดราคาเยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยห่างจากตัวราคาจริงๆนะครับ ที่อยู่ในอเมริกาเยอะเหมือนกัน ต่อไปเป็น Xbox Series S นะครับผมเหลือ 13,590 บาท ตัวนี้เป็นเครื่องที่มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาอะไรใดๆเนี่ยก็สามารถอุ่นใจได้นะ ว่าสามารถติดต่อนะครับเรื่องการซ่อมอะไรน่าจะง่ายกว่าเครื่องหิ้วนะ ช่วง 12 12 นะครับลุงแมวจำได้ว่าเคยมีราคาดีกว่านี้นะอยู่ที่ประมาณ 12,000 นะครับผมแต่ว่าราคานี้ก็โอเคนะก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าในช่วงเวลาที่ PlayStation 4 แล้วก็ 5 เนี่ยหายากมากๆนะครับในบ้านเรานะตัว Xbox Series S เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับมีตัว Service Game Pass มาให้เลือกสรรนะถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับปีใหม่เนี่ยโอ้โหมันมีเกมให้เล่นเยอะมากเลย เหมาโหลถูกกว่านะครับผมแต่ว่าการใช้งานการซื้อเกมการจ่ายเงินเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงนะอาจจะต้องศึกษาดูนิดนึงนะครับมีความละเอียดซับซ้อนอยู่ประมาณนึงนะก็อันนี้ลองดูแล้วกัน แต่ถ้าคุณรู้สึกเซ็งๆนะครับกับการที่ PlayStation 4 PlayStation 5 ขาดตลาดนะแล้วก็อยากจะหาเครื่องเล่นเกมสักเครื่องนึงแล้วก็ไม่ได้อยากจะเล่นไปทางปู่นินนะครับอยากจะเล่น Third Party แบบ action มันระเบิดนะตัว Series S เนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวครับ ตัวเครื่องไปแล้วนะครับผมเรามาดูตัวเกมบ้างนะตัวที่ลุงแมวรู้สึกว่าโอ้โหตื่นตะลึงงันมากนะครับก็คือตัว Paper Mario Origami King ตัวเนี้ยเหลือ190 บาทนะครับลุงแมวไม่รู้ว่าเขามีแผ่นเหลือเท่าไหร่นะแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ลุงแมวจะพยายามกดให้ได้ในคืนนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหวไหมนะเที่ยงคืนนะแต่ว่าอยากจะรอกดเหมือนกัน ตัวจอยก็ราคาดีนะครับผม Pro Controller เนี่ยลดไปเกือบเกือบ1,000 บาทเลยนะจาก 2,490 นะครับเหลือ 1,690 บาทเท่านั้นเองนะถ้าใครใช้ Switch ต่อทีวีบ่อยๆลุงแมวเชียร์นะครับคิดว่าได้ใช้แน่ๆแล้วก็ถนัดกว่าแน่นอนนะครับไม่ว่ายังไงก็ถนัดกว่าการเอาตัว Joy-Con มาทำเป็นตัว controller อยู่แล้วนะ ตัว SSD card นะครับของ Nintendo นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเขาร่วมกับ SanDisk นะครับทำตัว SSD card เฉพาะเลยนะรุ่นของ Nintendo ขึ้นมานะครับผมจริงๆมันก็ใช้ SD card ธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใช้รุ่นเฉพาะของ Nintendo Switch เนี่ยก็มันจะมีตัว <laughs> สกรีนนะครับรูปลายน่ารักต่างๆมาด้วยนะก็ลดราคาไปนิดนึงนะครับถ้าใครเล็งๆตัว SD card อยู่แล้วนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน ทั้งตัวกราฟิกทั้งตัวสีสันก็น่ารักทีเดียวนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะเราก็จะเห็นมันแป๊บเดียวนั่นแหละก็คือตอนแกะออกมาแล้วก็เอาใส่เข้าไปในเครื่องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นมันอีกเลยถ้าใครสนใจอาจจะชั่งน้ำหนักดีๆนะครับระหว่างตัว SD card แบบของ Switch นะกับตัว SD card ทั่วๆไปนะครับที่ท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยราคามันจะถูกกว่าถ้ามันไม่มีลายสกรีนพวกนี้นะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเป็นความสุขทางใจนะครับเป็นแฟนปู่นินอยากจะให้ในเครื่องของเราเนี่ยมีความเป็น Nintendo 100% นะไอตัวพวกนี้มันก็น่ารักดีเหมือนกัน ใครเล่น PlayStation 5 นะครับผมตัว WD Black นะ SSD นะครับ2 เทราไบต์จาก 17,250 นะครับลดเหลือ 7,590 บาทเท่านั้นเองโอ้โหแต่ว่าตัว SSD ของ PlayStation เนี่ยลุงแมวยังไม่มีประสบการณ์นะยังไม่เคยลองนะครับใครคิดจะซื้อก็เช็คดีๆนะครับว่ามันใช้กับตัว PlayStation 5 ได้จริงๆนะครับไม่งั้นซื้อมาเดี๋ยวเสียใจนะแต่ว่าราคานี้นี่มันช่างน่าตื่นเต้นเสียนี่กระไร แผ่นเกม PlayStation 4 เขาก็มีมาลดเยอะมากนะเขาบอกว่ามีรายการสินค้าที่ลดในวันที่ 23-25 เนี่ยกว่าพันรายการเลยนะครับผมที่ลุงแมวรู้สึกว่ามันเจ๋งมากก็คือเนี่ยตัว Yakuza นะครับ Like a Dragon เหลือ390 บาทโอ้โห แล้วก็มีเกมอีกมากมายมหาศาลนะครับทั้งตัว Nintendo Switch แล้วก็ตัว PlayStation นะลุงแมวเชื่อว่าทั้ง 4-5 ลดราคาแน่นอนนะครับใครยังไม่เสียเงินไปโดนกันได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นอัปเดตเร็วๆนะมาบอกข่าวกันนะครับสำหรับใครที่ตามหาเครื่องเล่นเกมหรือว่าอุปกรณ์เล่นเกมนะครับโค้งสุดท้ายนะโค้งสุดท้ายก่อนจะปิดปีใหม่กันแต่ย้ำอีกทีเช็คให้ดีนะครับว่าเขาสามารถส่งของมาถึงบ้านเราก่อนปีใหม่ได้นะไม่งั้นจะเป็นการซื้อของเล่นปีใหม่ทิพย์นะครับซื้อไปปุ๊บแต่ไปเล่นปีหน้านี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสถานการณ์ไม่ค่อยสู้จะดีนะก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับผมลุงแมวเป็นห่วงทุกท่านครับ อยู่บ้านก่อนนะครับอยู่บ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เล่นของเล่นกันไปนะลุงแมวไปแล้วครับสวัสดีครับ